สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่วงของ Motor Intrend Society ฮะเฮียพบประชาชน วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราเปิดกันบนห้องนั่งเล่นของผมเลยฮะนี่คือหนึ่งในสิ่งที่แฟนรายการทำตามที่ผมออกแบบไว้เพียงแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องของประสบการณ์ เป็นเรื่องของการถ่ายทอดประสบการณ์ในเรื่องของการทำเฟอร์นิเจอร์ของเขา นั่นคือ อี คิว แห่งอุทัยเฟอร์นิเจอร์นั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นโต๊ะที่ผมแล้วก็ลูกเนี่ยใช้ทุกวัน แล้วก็รู้สึกว่าฟังก์ชันของโต๊ะมันตอบโจทย์กับการใช้งาน การ custom โต๊ะ การออกแบบเฟอร์นิเจอร์ของตัวเอง มันคล้ายๆกับออกแบบรถนั่นแหละ แต่ว่ามันจะแตกต่างกันอย่างไร รวมไปถึง อี คิว และอุทัยเฟอร์นิเจอร์มีประสบการณ์ที่เขาบอกว่า สี่สิบ ปีในวงการเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันถ่ายทอดออกมา แล้ววันนี้มีงานใหญ่ๆ อะไรที่แอคอาร์ตได้บ้าง ไปติดตามพร้อมกันครับ ไอ้หนูลูก ไม่ช่วยพ่อเลย เอา bye bye ก่อน bye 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 ไม่ bye ไม่ bye bye ด้วย เอาไปแล้วไปแล้วและอย่างที่บอกคุณผู้ชมครับว่าโต๊ะตัวนี้เนี่ยมันมีที่มามีที่ไปฮะจากจุดเริ่มต้นที่ผมบอกว่าอยากได้โต๊ะญี่ปุ่นไว้กินข้าวนะฮะแล้วก็ทำให้เราได้รู้จักกับแฟนรายการท่านหนึ่งซึ่งบังเอิญว่าเป็นคนที่เราเนี่ยได้พบเจอเขาในงาน Car and Coffee เมื่อประมาณสักกลางปีที่แล้วซึ่งผมได้ไปพอดี สวัสดี อี คิว ครับผม
สวัสดีครับ
นะฮะอ่ะ อี คิว แนะนำตัวแฟนรายการสักหน่อยครับ
ครับผม อี คิว นะฮะเอ่อก็ทำโรงงานเฟอร์นิเจอร์ครับ อุทัยเฟอร์นิเจอร์ครับ
นะฮะคุณ อี คิว นะครับก็ก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าไอความเป็นมาเป็นไปของสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ มันไปเกี่ยวข้องกับ Car and Coffee หรืออะไรอย่างไรฮะ ต้องเริ่มยังไงก่อนดี เอาเริ่มจาก Car and Coffee ก่อนดีกว่า
Car and Coffee คือเป็นโปรเจกต์ของเพื่อนๆที่นั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
เราชอบรถด้วยกันตั้งแต่สมัย
อ่า
เอ่อสมัยเรียน
อ่าฮะ
อ่าครับผมแล้วก็ชวนกันไปรวมเจอกันอารมณ์แบบ พอเราอายุเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ไปกลางคืนไม่ไหวแล้วเฮีย
อ่า
เอาตอนเช้านี่แหละ
กลางคืนไม่ได้ง่วงนะ เมียด่า <laughs> เมียไม่ให้ออกเลยชั่วโมงนี้ <laughs> ก็เลยกลายเป็นนัดเช้า
นัดเช้าเลย
อ่า วันอาทิตย์เช้ากินกาแฟ
อ่า
นั่นก็คืออีตาส้มนั่นแหละ
อ่า
อ่า ก็เป็นจุดเริ่มต้น
ส้ม แล้วก็กลุ่มกลุ่มกล้องนากาที่เป็นแบบจุดเริ่มต้นด้วยกัน
อ่า อ่า
ครับผม
ก็เริ่มต้นมาเป็น Car and Coffee ก็คือ หรือว่าเราก็อยู่ในผมใช้คำว่าเป็น co-founder เขาล่ะ เพราะว่าโบกรถทีไรก็เจอไอ้คิวทุกทีนะฮะ นั่นคือจุดเริ่มต้นของ Car and Coffee นะครับ ณ วันนี้เห็นว่า Car and Coffee ก็ก้าวไกลไปจนมีผู้สนับสนุนระดับประเทศอย่าง
ททท
ทททด้วยนะฮะ ซึ่งเร็วๆนี้ก็เห็นว่ามีงานอยู่ที่พัทยาด้วย
ซิลเวอร์เลค
Silver Lake ด้วย รุ่นใหญ่ไฟกระพริบเลย ไปไหมฮะ ต้องไปไหม
ยังไม่แน่ใจแต่เพื่อนไปกันแน่นอน
<laughs> ไอ้ที่ยังไม่แน่ใจนี่คือว่างหรือว่าที่บ้านอนุญาตหรือไม่อนุญาต
<laughs> ติดงาน
จะเอาติดงานติดงานถ้าติดงานโอเค ซึ่งงานเนี่ยที่ติดอยู่ก็คืองานที่นี่แหละ
ใช่
ที่นี่คือ
อุทัยเฟอร์นิเจอร์ครับ
อุทัยเฟอร์นิเจอร์ ชื่อไทยไทยทำไมงานดูสแกนดิเนเวียนมาก
พ่อ ชื่อคุณพ่อครับ
ชื่อคุณพ่อด้วย อุ้ยคุณพ่อสวัสดีฮะนะครับ จุดเริ่มต้นของอุทัยเฟอร์นิเจอร์นี่มันเริ่มอะไรมานานยังครับพี่คิว
ตั้งแต่ผมเกิดเลยนะ
อืม
โตมาก็เห็นคุณพ่อทำโรงงานแล้ว
อ่า
ใช่
นะครับ ความชำนาญของอุทัยเฟอร์นิเจอร์ฮะ
ก็เฟอร์นิเจอร์ครับ หลักๆเลย built-in ของลอยตัวอย่างโต๊ะตัวนี้อ่า
อ่าฮะ
built-in ก็มีพื้นที่ภายในห้องแล้วเราก็วัดที่
อ่าฮะ อ่า
ให้เป๊ะเลยแล้วก็ทำเฟอร์นิเจอร์เข้าไปใส่
อ่า
ครับผมแล้วก็ทำให้ได้ตามฟังก์ชันมากที่สุดใช้ประโยชน์ พื้นที่เก็บของให้ได้เยอะที่สุด
อ่า
ครับผม
จริงๆนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรามองเห็นคือ Car and Coffee เป็น passion แต่อันนี้คือเป็น
ชีวิตจริง
ชีวิตจริงที่เราชื่นชอบด้วยแล้วเราก็อยู่กับมันด้วย เป็นคนคุยงานกับลูกค้าหลากหลายอย่างนะครับ อุทัยเฟอร์นิเจอร์เนี่ยท่านนับตั้งแต่ อี คิว เกิดปีนี้น่าอยู่ประมาณสัก สิบเจ็ดสิบแปด ปีได้ไหมเนี่ย
โอ้โห
<laughs>
เกือบสี่สิบแล้ว
เกือบสี่สิบแล้ว อายุอานามไม่ธรรมดานะครับ งานใหญ่ๆที่อุทัยทำ
จะที่เห็นกันทั่วไป
เอาที่เห็นทั่วไปแล้วกันอ่ะ
ก็ถังขยะแมคโดนัลล์ แล้วก็โรงหนัง เอส เอฟ
เดี๋ยวนะ ถังขยะแมคโดนัลล์เราเป็นคนทำ
ใช่
อ๋อเหรอ
ตัวนอกรุ่นเก่า
อ่า
รุ่นเก่าก่อนที่ทุกวันนี้เขาจะเปลี่ยนโฉมเป็นเจ้าอื่นทำ
อ่าฮะ
ครับ
อ่า
เจ้าที่รุ่นที่คุณพ่อทำอ่ะก็คือ ทำมานานมากแล้ว
อ่า
ยุคนั้น
ยังไม่พังเลย
ยังไม่พังยังอยู่ยังใช้กัน
เออ
<laughs> ที่เป็นรูปมือปล่อยแก้วอ่ะอันนั้นคือของที่บ้าน
อ่า อ่าถ้าเห็นเป็นรูปมือปล่อยแก้วปั๊บนี่คืออุทัยเฟอร์นิเจอร์ละ
ใช่
อ่านั่นคืออ่ะอย่างแรกๆที่เห็นทั่วไปเลยแมคโดนัลล์
ครับ
ถัดไป
โรงหนัง เอส เอฟ
โรงหนัง เอส เอฟ
ใช่ครับก็จะ
สาขาไหนยังไง
เซ็นทรัลเวิลด์ครับตอนนี้เพิ่งเสร็จไปเป็นส่วนของ โรงหนังโรงใหม่
อืม
ทำ renovate พื้นที่แล้วก็เราไปทำตัวระแนงไม้
อือฮึ
เป็น decorate ให้เขา
อืม
แล้วก็ตัวเสาที่อยู่ตรงลาน ที่ซื้อป๊อปคอร์นตรงชั้นซุปเปอร์ที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
อืม อือฮึ เราก็ทำ
เราก็ทำเพราะอะไรที่ยากๆเขาทำไม่ได้เขาจะโยนมาให้เรา
<laughs> มึงช่วยกูกินหมูบ้าง <laughs> โยนมาแต่ละทีหมูสู้มีดทั้งนั้นเลยอ่า
มันต้องดัดนะครับมันต้องโค้งโค้งเป็น
อ่าอ่า
curve เลย
อ่าฮะอ่าฮะ คืออันนี้คือหลักๆสองอันละมีอีกไหมเอา
ก็จะเป็นถ้าของคุณพ่อเมื่อก่อนจะเป็น บ้าน บ้านผู้ใหญ่หลายๆท่าน
อ๋อโอเคโอเคอันนี้อันนี้เราจะไม่พูดถึงนะฮะไม่พูดถึงทั้งนั้น
ใช่ครับ
<laughs> ผู้ใหญ่ก็เอาเส้นไว้ตรงนู้น <laughs> นะครับที่กองอยู่ด้านนี้
อันนี้ของ
อันนี้บอกได้ไหม
ได้ได้อันนี้บอกได้อันนี้ของเอ่อเป็นส่วนของ
อ่าโอเค
service ที่วอลโว่นิวตัน
วอลโวนิวตัน
ใช่
เราก็ทำ
ใช่
อ่าโอเคเราเห็นหลักๆแล้วนะ แมคโดนัลล์ เอส เอฟ
ครับ
วอลโวนิวตัน
ครับเคอรี่ด้วย
เคอรี่ด้วยโอ้สั่ง เคอรี่ด้วยเห็นว่าเคอรี่แถวนี้ก็ยังมีอยู่เคอรี่นี่คือทำอะไรให้เขาฮะ
เคาน์เตอร์ครับ
เคาน์เตอร์
ภายในร้าน
ตอนนี้อยากจะ Counter Strike มาก <laughs> เคอรี่ please มารับเคาน์เตอร์ด่วน <laughs> นะฮะคือแต่รักเคอรี่นะเคอรี่ส่งเร็วราคาอาจจะโอเคก็ตามตาม service แหละแต่เพราะนั้นเคอรี่มาเอาเคาน์เตอร์ด้วยรักที่สุดเลยนะครับจะส่งไปไวกว่าเคอรี่แน่นอนถ้าเคอรี่บอกแต่ yes นะฮะตอนนี้ค้างอยู่อ้าวในส่วนของอันนี้คืองานหลักๆที่เรามองเห็นละนะวันนี้ที่เราคุยกันแบบไวๆบ้านทำไหม
เดี๋ยว ทั้งหมดครับ บ้านภายใน ทั้งหลังเลย
อ่า
ครับผม
งานงานแบบไหนฮะในมุมของนักออกแบบจริงๆเนี่ยชีวิตของ อี คิว มันคาบเกี่ยวกันนะระหว่างสมัยสมัยวัยรุ่นที่แต่งรถด้วย ตอนนี้ต้องแต่งบ้านทั้งแต่งบ้านตัวเองแต่งบ้านให้กับคนอื่นแต่งบ้านให้กับลูกค้าอะไรเงี้ยจริงๆแล้ว feel ทั้งสองอย่างมันเหมือนกันหรือไม่ฮะ
อย่างแรกเลยที่เหมือนกันคือมีความสุข
เออ
เออมี passion ในการที่ทำยังไงให้ได้ แล้วบ้านลูกค้า เขา happy
อ่า
เออ คือเมื่อก่อนแต่งรถมันก็ความสุขเล็กๆของเรา
อืม
แต่พอทำงานทำบ้านแต่งบ้านแล้วเนี่ย เราอยู่บ้านเยอะนะ
อ่า
จริงๆแล้วไม่ว่าจะชีวิตประจำวัน
อ่าฮะ
บ้านยังไงมันก็ มันคือที่อยู่เรา
อ่า
อืมก็เลยจะต้องทำให้มันเข้าที่เข้าทางเก็บของ
อ่า
มีที่เก็บของให้ได้เยอะแล้วก็ใช้งานได้จริงอ่าแล้วก็มีลูกเล่นบ้างอะไรเงี้ย
อืม อืม
ครับผม
นะครับคำว่าลูกเล่นของการแต่งบ้านคืออะไรครับ
พื้นที่ซ่อนตู้เหมือนกับตู้แล้วก็มีที่บัง
อ๋อโอเค
แล้วก็ซ่อนเก็บ ถ้าไม่ใช่เจ้าของบ้านจะไม่รู้
อ่าอ่า
อะไรอย่างนี้
ซุกอะว่างั้นอะ
คือเหมือนกับเอ่อ ก็ ลูกค้าบางท่านให้ทำเก็บพวกอาวุธอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่า อ่าโอเคฉันเก็บปืนเนี่ยนะมันต้องแบบเฮ้ยเปิดตู้เสื้อผ้ามาสมมตินี้ขโมยขโจรมา ต้องไม่รู้ว่ามีอาวุธอยู่ตรงนี้ จะได้อ่าอะไรเงี้ยเอาตู้เซฟก็ต้องปิดกันด้วยเหรอ
ตู้เซฟอย่างเงี้ย คือคนเราอะครับถ้าเห็นรู้ว่าเอ๊ะมีกุญแจมีตู้เซฟอยู่ตรงเนี้ยมันมีความอยากเปิด
อ่า อ๋อ
เราก็บายมันซะ
อ่า
รู้เฉพาะเจ้าของบ้าน
อ่า ทุกวันนี้ผมพังตู้เซฟด้วยเสื้อ <laughs> เอาตู้เซฟวางแล้วกูเอาเสื้อแขวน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 ไว้
ให้มันลกไว้บัง
อ่าให้มันรกๆไว้อ่าแล้วกูก็ไม่เช็ดฝุ่นด้วยตรงนั้นอ่าอ๋อไม่ใช่ไม่ถูกอันนี้คือถ้าสมมติโจรมาโจรแหวกปุ๊บโจรอ้าวมีเซฟมึงเปิดเดี๋ยวนี้อ่าอย่างงี้จะโดนอันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของนักออกแบบด้วย
ใช่ใช่
อ่าถ้าเป็นในแง่ของการแต่งรถก็เสื้อเทอร์โบเดิมใบหมกอะไรประมาณนี้อ่าโอเคให้เปรียบเทียบกันนะมันจะได้มองเห็นได้ชัดนะ การออกแบบเฟอร์นิเจอร์ โจทย์ของมันเนี่ยความยากของมันอยู่ตรงไหนครับ
จะจะทำยังไงก็ได้ให้มันเข้าพื้นที่แล้วมันได้ฟังก์ชันการใช้งานคือตอบสนองการใช้งานของเจ้าของบ้านด้วย
อือฮึอือฮึ
คือเราต้องคุยกับลูกค้าเหมือนผมถามเฮียว่าเฮียต้องการอยากได้อะไรบ้าง
อ่าอย่างโต๊ะเนี้ยโจทย์ของผมเนี่ยคือผมอยากได้โต๊ะกินข้าวนั่งพื้นเพราะไม่ชอบนั่งโต๊ะสูง แล้วก็กลายเป็นว่า อี คิว ก็ติดต่อมา เฮียเดี๋ยวผมจัดให้เอาให้สะสมเลยคือเดี๋ยวจะดีไซน์ขอสูงคร่าวๆ กว้างคร่าวๆยาวคร่าวๆมาเก๊ะอะไรยังไงแบบไหนแล้วก็ระหว่างนั้นก็มีการสื่อสารเอ้ยไม้สีนั้นสีนี้อะไรยังไงเป็นแบบไหน
ครับ
จนกลายมาเป็นตัวนี้
ใช่
นั่นเท่ากับว่าการออกแบบเฟอร์นิเจอร์ความชัดเจนของเจ้าของถือว่ามีความสำคัญ
มีส่วนมีส่วนหรือเราก็ต้องถ้าสมมุติว่าลูกค้า blank เลย
อืม
เราก็ต้องให้เป็นไอเดีย
อืม
ว่าเอ่อคุมโทนประมาณนี้ไหมเพราะเราก็ต้องดูจากลักษณะ
อืม
หลักของบ้านเขาด้วยว่าโทนบ้านภายในบ้านสีอะไร
อืมอืม อืมอืม
เอ่อดูแล้วเขาชอบใช้ของแบบไหนคือเราต้องคอยสังเกตตัวลูกค้าเราด้วย
อืม อืมอืม
ครับว่าเขาเป็นยังไงอ่าโอเคเราก็จะเสนอโทนสี mood tone ภายในห้อง
อืม อย่างการออกแบบบ้าน อันนี้ผมถามในมุมของคนที่อยู่หลังกล้องคนนั้นเขาจะแต่งงานด้วยนะ เขาก็มีความสงสัยเหมือนกัน เขาจะต้อง renovate บ้านฮัลโหล อันนี้ผมต้องถามก่อนว่า บ้านกับรถมันเหมือนกันไหมสมมติรถวันนี้เราบอกว่าถ้าไปสมมติจะไปเปลี่ยนยาง พี่ผมมี budget หมื่นห้าได้ยางอะไรบ้างอ่ะอย่างสมมติเฟอร์นิเจอร์ ถ้าสมมติเจ้าของเงินหรือเจ้าของบ้านมาถึงบอกว่าคุณนี่คิวครับ ผมต้องการ built-in ผมมีงบประมาณ หนึ่งแสนบาท เราสามารถเกลี่ยให้มันได้ทั่วๆเนี่ยอย่างเงี้ยสามารถทำได้กันในมุมของเฟอร์นิเจอร์หรือไม่ฮะ
ทำได้ทำได้เหมือนกัน
อืม
คือบางทีก็ไม่ได้จำเป็นที่ว่าต้อง max ตัวท็อปหมดทุกอย่าง
คำว่าตัวท็อปคืออะไรฮะอ่ะผมยกตัวอย่างโต๊ะตัวนี้ก็ได้อ่ะอ่ะคำว่าตัวท็อปทุกอย่างคืออะไร
นี้ ตัวท็อปทุกอย่างคืออันนี้เราใช้ไม้ไม้อัดทนความชื้นใช้ โอ เอส บี
อืมอืม
อ่าก็จะเป็น
อ่ะแท่งนี้มันไปไหนแล้วเนี่ย โอเคไม่เป็นไร
มันจะมี
เดี๋ยวเรา insert ให้
แล้วก็ ตัวตัว โอ เอส บี เนี่ยมันจะเป็นเมืองนอกเอาไว้ทำหลังคาบ้าน
อ่า ที่เหมือนกับเป็นไม้อัดแบบปึ๊บปั๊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 บเป็นชิ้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 นอ่ะอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็เคลือบน้ำยาก็คือป้องกันฝนได้เลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ว่ามาปิดผิวด้วยไม้อัดอีกทีหนึ่ง
อ่าฮะ
มันก็จะเป็นตัวทนความชื้นละตัวนี้
อ่าฮะ
ก็ใช้ไปเลย
อืม
มันก็จะแต่ว่าหลักๆที่บ้านเนี่ยจะใช้มี particle board
particle board อ่า
แล้วก็มาไม้อัดเลยแล้วก็ไม้อัดพวกไม้อัดที่ทั่วไปก็เรียกไม้อัดไส้แดง
อ่า อ่า
อ่าเพราะว่า density ก็คือความ
ความหนาแน่น
หนาแน่นเนี่ยของเขาจะดี
อ่าฮะ
ไม้อัดจริงเนี่ยก็จะไปใช้เป็นพวกชั้นวางเพราะว่าใช้งานไปมันจะไม่ลงเป็น
ไม่แอนอ๋อไม่เป็นท้องช้างอ่าอ่า
อ่าไม่ลงเป็นท้องช้างใช่ใช่ คือเราก็ต้องเลือกวัสดุแต่ละส่วนแต่ ตัวตู้อาจจะไม่จำเป็นที่ต้องใช้ไม้อัดทนความชื้นทั้งหมดอาจจะไปใช้ particle ด้วย
อืม
ผสม
อืม
แต่ที่บ้านเราจะไม่ได้ใช้ไม้ เอ็ม ดี เอฟ เพราะว่าไม้ เอ็ม ดี เอฟ เนี่ย ข้อดีของเขาคือผิวเรียบแต่งานบ้านเราเป็นงานปิดผิวฉะนั้นไม่ได้จำเป็นที่ต้องใช้ เอ็ม ดี เอฟ
ไม่ต้องขนาดโชว์ความเป็นสัจจะวัสดุขนาดนั้นอ่าว่างั้นเถอะ
แต่ เอ็ม ดี เอฟ เขาข้อดีคือผิวเขาเรียบเนี่ยมันก็เอาไปทำสี
อ่า
อ่าก็จะไปเป็นงานทำสีแทน
ก็เรียกว่าเหมือนกับ canvas ละว่าอย่างนั้นอ่าจะจะทำสีอะไรเรื่องมึงแหละอ่าโอเคสั่งมาแล้วกันเดี๋ยวทำให้
อันนั้นก็จะเป็น เอ็ม ดี เอฟ แต่ว่าโรงงานเราไม่ได้ใช้
อ่า
อ่าโรงงานเราใช้หลักๆเป็นไม้อัดไส้ โอ เอส บี แล้วก็ particle board
อ่า
ครับผม
นะครับ
หรือแพงกว่านั้นเลย ที่แบบไม่มี ไม่มีปลวก
อ่า
ก็จะเป็นพาสวูด
อะไรนะ
พาสวูด
พาสวูดอ่านะครับมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
มันก็เหมือนกับกึ่งระหว่างพลาสติกกับ wood
มาอ่ากับไม้
อ่าใช่
อ๋อ
อันนั้นก็ทนด้วยเบาด้วยไม่ต้องกังวลเรื่อง
อ่าฮะ
ไฟไหม้
อ่าน้ำร้อนลวกแผลผู้พองเป็นหนองผิวหนังอักเสบ
น้ำ ใช่ ถูกต้องเลย
เย็นเตรก <laughs> เกือบจะมีสาระแล้วกู
ปลวก
ปลวกไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว
อ่านะอย่างโต๊ะนี้อันนี้เนี่ยที่บอกว่าอันนี้เป็นไม้ไม้อัดไส้โอ
แล้ว ทำแม่
เอส บีปลวกผมต้องกลัวไหม
ใช่ เอาตรงๆนะไม้กับปลวกมันคู่กันแต่อยู่ที่เราต้องป้องกัน
อ่า
ถ้าปลวกมันมาจากอะไรมาจากความชื้น
อ๋อ อ่า
มาจากรอยแคร็กของตัวบ้านแล้วมันก็เข้ามาที่บ้าน
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ซึ่งถ้าเราดูแลบ้านเราดีเหมือนกับป้องกันทุกอย่าง
อ่า อือฮึ
มันไม่เข้าบ้านอยู่แล้วแต่ถ้ามันจะกินเนี่ย
อ๋อ
มันไม่กินผิววันนี้อยู่แล้ว
อ่า
ไม่ต้องกังวล
เพราะผิวที่อันนี้ที่เราเห็นนี่เป็น
ลามิเนต
เป็นลามิเนตอีกทีนึง
ใช่
อ่านะฮะ
ลามิเนตปิดผิวทั้งหมด
อ่าปิดผิวทั้งหมดทั้งบนและด้านล่างที่มองไม่เห็นอีก
ใช่
นะฮะ คือฟันหลอมึงกินตัวนี้กูบอกเลยเจอขาเสียงเสียงข้อขา อืมนะมาเงกแดงเลยทีเดียวนะอันนี้คือเรื่องของวัสดุเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยแปรผันของการทำเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
ผมใช้ว่าอะไรตกแต่งภายใน interior หรือว่า built in อะไรก็ตามแต่ เราสามารถทำได้ในงบประมาณที่พอจะมีอยู่
ใช่ใช่
แล้วก็โอเคถ้าพี่มีเท่านี้ วัสดุของพี่อาจจะลงมาอยู่ประมาณนี้แต่พี่จะได้ทั่วนะแต่ถ้าเกิดว่าพี่มีเท่านี้แต่พี่อยากให้วัสดุมัน
ครับ ใช่
top พี่ก็คงไม่ครบทุกห้อง ที่พี่อยากได้ อยู่ที่ลูกค้า
ใช่แล้วก็
ความยืดหยุ่นของอุทัยเฟอร์นิเจอร์เป็นยังไงฮะชั่วโมงนี้
สมมุติว่าเฮียจะทำห้องครัวห้องหนึ่ง
อ่าฮะ
เฮียก็บอกว่าเออมีงบประมาณเท่านี้ให้ผมไปวัดที่จริงผมก็วัดที่จริงเสร็จปุ๊บทำแบบขึ้นมา
อืม
แล้วก็พอเราทราบ budget ในใจของลูกค้าแล้วเนี่ย
อืม
เราก็มาเกลี่ยดูว่าโอเคฟังก์ชันการใช้งานจะเป็นยังไงบ้าง
อืมฮึอืมฮึ
ใช่ ก็สามารถจัดให้ได้
อ่านะครับคือก่อนที่เราจะถ่ายเทปนี้เนี่ยเมื่อกี้ตอนผมมาที่โต๊ะคุณพ่อเนี่ยจริงๆในในแบบที่ผมมีอยู่เนี่ยเราไม่มีเบาะที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะ
ครับผม
แต่คุณพ่อคำนึงถึงเรื่องของสรีระและเรื่องของการนั่ง
ใช่
คือถ้าเป็นโต๊ะเดิมที่บ้านผมเนี่ยป่านเนี้ยผมเอี้ยวแล้ว
นั่งเมื่อยแล้ว
อ่าผมจะเอี้ยวแล้วจะบิดไปบิดมาแล้วแต่ว่า ความคิดของคนที่อยู่ในมุมของผู้ออกแบบเฟอร์นิเจอร์เนี่ยผมว่าฟังก์ชันอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องสำคัญซะอย่างนั้น ทำไมเราต้องมานั่งลง detail อะไรพวกนี้ด้วยครับทั้งที่ตัวเฟอร์นิเจอร์เองตัวโต๊ะที่เราได้ทำมาออกมาเนี่ยมันก็ happy มากอยู่แล้วอ่ะ
คือหนึ่งเลยเนี่ยเวลาใช้งานเราเราเราต้องคิดเผื่อลูกค้าสมมุติว่าลูกค้าคิดแค่แปดสิบร้อยหนึ่งเราต้องคิดเผื่อไปร้อยห้าสิบสองร้อยเพื่อเวลาการใช้งานจริงเนี่ยเขาจะได้รู้สึกว่า
อ่า
เอ้ยมันมันใช้งานได้จริงแล้ว
อ่า
สรีระสำคัญ
อ่าอ่า
เพราะส่วนหนึ่งผมปวดหลัง
อ่า
อ่าก็จะต้องไม่ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองนั่งสบาย
อ่า
ก็ต้องคิดอันนี้ก็ต้องปรึกษาคุณพ่อด้วย
อ่าอ๋อซึ่งคุณพ่อก็จะลงรายละเอียดมาก
ใช่ ใช่
คือผมบอกนะอันเนี้ย นั่งสบายกว่าเก้าอี้อ่านข่าวที่กูอ่านข่าวทุกเย็นอีก ตอนนี้เนี่ยแล้วเนี่ยคือนั่งอ่านข่าวได้เลย สวัสดีครับ ช่วงนี้มาติดตามข่าวกีฬากับผมนะเสรีจันทร์นะครับ แล้วก็วันนี้อยู่กับคุณ อี คิว ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราพูดคุยกันครับวันนี้กับเรื่องราวของมอเตอร์สปอร์ตฮะ คือแม่งนั่งสบายมากอันนี้นะครับ อันนี้คือหลักปัจจัยหลักๆของการออกแบบเฟอร์นิเจอร์ต้องคิดเผื่อ คือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าทางอุทัยเฟอร์นิเจอร์เอง ถามก่อนว่าเคยออกแบบโต๊ะอย่างนี้สไตล์นี้นั่งพื้นอย่างนี้หรือไม่ฮะ
เคยออกแบบให้บ้านลูกค้า แต่ว่าไม่ได้ทำเป็น
อ่า
standalone แบบนี้คือมันก็จะไปพ่วงกับตัวเฟอร์นิเจอร์หลักในบ้าน
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ใช่หรือโต๊ะกินข้าวที่อยู่ตรงกลางเป็น
อ๋อ
island อ่าอะไรเงี้ยครับให้
อ่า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 
mix match กับตัว
อ่า
อ่าตัวชุดครัว
อ่า
ใช่
ส่วนอันนี้คือออกแบบมาลอยๆเลย เดียวๆ
เฉพาะเฮีย
<laughs> นะฮะอ้าวฝากถึงคนที่ผมเชื่อว่าทุกวันนี้ผมเชื่อว่าคนที่ทำ interior หรือว่าคนที่เป็นเจ้าของบ้าน ทุกคนแม่งกลัวหมดอุ๊ยแพงไหมวะ เฮ้ย ไหวหรือเปล่า ก็เลยตัดสินใจไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่ขนาดมันอาจจะไม่ fit in กับบ้านอ่ะเออแล้วบางทีมันก็อ่าผมใช้คำว่าอะไรดี ลักษณะของน็อกดาวน์ถ้าได้ของดีก็ดี ได้ของไม่ดีสักพักหนึ่ง
ก็พัง
แม่งพังแม่งโยบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ฝากหน่อยฮะว่าในการเลือกงานหรือว่าเลือกที่จะรู้จักกับร้านและ character ของอุทัยเราเป็นแบบไหนฮะ
คืองานเฟอร์นิเจอร์ของเราเนี่ย ผมพยายามจะคิดถึงเหมือนกับคนตัดสูท
อืมอืม
คือมันต้องพอดีแล้วดูดี
อืม อืม
เฟอร์นิเจอร์ก็เหมือนกัน เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์บ้านเราอย่างน้อยเราก็ต้องกลับบ้าน ตื่นเช้ามาก็อยู่ภายในบ้านก่อนที่ออกไปทำงาน
อืม
หรือไปทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่
อืม
บ้านมีส่วนสำคัญแล้วเฟอร์นิเจอร์เราต้องหยิบจับเปิด
อืม
เอาง่ายแค่ตื่นเช้าขึ้นมาเราก็ต้องเดินไปหยิบแก้วน้ำ
อืม อืม
ดื่มน้ำเดินเข้าห้องน้ำเฟอร์ทุกส่วนมันต้องมีที่เก็บของหรือแม้แต่ตู้ทีวี
อืม อืม
อะไรพวกนี้ครับ คือซึ่งรายละเอียดพวกนี้มันสำคัญแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือหยิบจับแล้วรู้สึกว่าต้องทำให้ลูกค้ารู้สึก happy กับเรา
อืม เออ ใช่
ไม่ใช่ว่าจับปุ๊บแล้วเชี่ย
อ่า
ด่าเราย้อนหลังก็ไม่ดี
อ่า <laughs> ใช่ใช่อ่าลูกค้า happy กับการใช้ตั้งแต่สัมผัสแรกคือมองแล้ว happy แล้วอ่าอันนั้นเป็นหลักของอุทัยเฟอร์นิเจอร์นะครับถ้าเกิดว่ามีบ้านอยู่มีตัวเลขอาจจะไม่ได้สูงมากสู้ไหมฮะชั่วโมงนี้
ก็ทำหมดนะฮะ
ชั่วโมงนี้นะผมก็เอาหมดนะอันนี้ผมพูดตรงๆนะเราก็สู้กันทุกลูกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขในใจของคุณขอให้มีไว้เบื้องต้นก่อนแล้วถ้าหากว่าอยากจะเจอกับ อี คิว อยากรู้จักกับอุทัยเฟอร์นิเจอร์ที่ผมเชื่อว่านะวันนี้งานสเกลใหญ่ๆในระดับประเทศเขาก็ทำแล้วงานระดับที่เป็นบ้านๆก็ทำแล้วและงานที่เล็กอย่างผมเนี่ยเขาก็ยังทำให้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากไว้เบอร์โทรครับ อี คิว ไม่ยอมบอกเบอร์
อ๋อครับก็ เบอร์นะครับ ศูนย์เก้าหก นะครับ หนึ่งเก้าหก สองแปดสองสอง นะครับ ก็เป็นเบอร์ตรงของผมเอง
อานะครับ
ครับผม่ มีอะไรก็โทรได้
นะครับนี่ผมรอนะฮะงานออกแบบของ อี คิว ที่บ้านของคุณอาทิตย์โฟตี้และคุณภักคินีลีนุตพงศ์อยู่ ผมจะรีบนะฮะ
ครับผม
ส่วนวันนี้ผมได้โจทย์ไปแล้วว่าเราสามารถบอกได้ว่า budget ประมาณนี้ไหวหรือไม่
ครับผม
นะครับอ้าวฝากไว้ประมาณนี้นี่คืออุทัยเฟอร์นิเจอร์กับ อี คิว และโต๊ะสุดที่รักของผมฮะและสำหรับวันนี้ฮะต้องขอบคุณครับสปอนเซอร์ที่น่ารักไม่ว่าจะเป็น FORMULA แอร์รถยนต์คุณภาพครับ nexzter Speed Under Control ครับลูกหมากรถยนต์ JET รับประกัน หนึ่ง ปีไม่จำกัดระยะทาง และ Optibelt สายพานคุณภาพจากเยอรมนีที่ผู้ผลิตรถยนต์เลือกใช้ ผมและ อี คิว นะครับต้องลากันแล้วจากอุทัยเฟอร์นิเจอร์ซอยแหลมทอง ห้า สี่ขีดสิบเอ็ด
ครับผม
สวัสดีครับ